ผมผู้มากับภรรยานะ คุณกนิกาวีวงศ์นะครับ แล้วก็การนภัสอินใจเอื้อ น้องแก้ม น้องแนทนะครับที่วงบัวนะฮะแล้วก็ คุณเบนชลาทิศครับ
น้องการว่าพี่ดาว เออมองมาก เออ เห็นไหมพี่ว่าพี่ตัวใหญ่
นี่คือคุณบอยธนเกียรตินะครับผู้กำกับจากมิสไซงอนและทีมนักแสดงจากมิสไซงอนนะฮะ วันนี้คุณธนเกียรติมาพร้อมกับคุณภรรยานะครับผมสวัสดีคุณธนเกียรติครับสวัสดีครับ คนนี้ไม่ใช่มิสไซงอนนะฮะคนนี้ภรรยานะครับมาเป็นมิสกลุ่มมิตรนะครับ <laughs> เอาละครับผมวันนี้ถึงจะหยุดซ้อมเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพื่อหม่อมน้อยครับ
ก็แบบน้อยเลยนะแสดงว่า
เพราะว่าลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยครับ
นี่คือลูกศิษย์หม่อมน้อยล้วนๆนี่คือคนที่ได้รับวิชามาจากหม่อมน้อยล้วนๆนะครับผมวันนี้ได้พาลูกศิษย์ของหม่อมน้อยมาชมละคร
ใช่ครับ ใช่